หลอดแก้วที่กำลังถูกลำเลียงในการขึ้นรูปถุงยางอนามัยที่เห็นอยู่นี้ เป็นหนึ่งในกระบวนการแปรรูปน้ำยางพารา ในกระบวนการผลิตถุงยางอนามัย ที่จะช่วยพยุงราคายางพารา ในช่วงที่ราคายางพาราตกต่ำของผู้ผลิตในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทั้งเพื่อการส่งออกและใช้ในประเทศ ถือได้ว่าเป็นแนวทางสำคัญที่จะช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางพาราได้
Thani factories and with that we use around 5,000.
นายเควิน สกอตผู้จัดการทั่วไปบริษัทชัวเทคกล่าวว่า บริษัทมีกำลังการผลิตถุงยางอนามัยเฉลี่ย 3 ล้านชิ้นต่อวัน ส่งออกร้อยละ 99 โดยมีปริมาณการใช้น้ำยางพาราสดประมาณ 2,900 ตันต่อปี และได้สนับสนุนการใช้น้ำยางพาราของประเทศไทย เพื่อผลิตถุงยางอนามัย โดยใช้ในโรงงานในประเทศไทยประมาณ 1,500 ตันต่อปี และสนับสนุนการส่งออกน้ำยางพาราสดไปยังโรงงานเครือข่าย โดยล่าสุดบริษัทในเครือที่ประเทศศรีลังกา มีความต้องการน้ำยางพาราดิบของประเทศไทยประมาณ 1,200 ตันต่อปี ถุงยางอนามัยนับเป็นเครื่องมือแพทย์ที่ต้องมีการควบคุมมาตรฐาน โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.จะเป็นผู้ควบคุมมาตรฐานถุงยางอนามัย ถุงยางอนามัยนับเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์จากยางพาราที่ภาครัฐบาลกำลังเร่งหาแนวทางสนับสนุน เช่นเดียวกับถุงมือยาง ซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกยาง ไม่ขาดรายได้ในช่วงที่ราคายางพาราตกต่ำ และที่สำคัญจะทำให้ปริมาณการใช้ยางพาราในประเทศไทยสูงขึ้น
มี แนวทางที่จะมีส่วนช่วยเหลือเกษตรกรเหล่านี้ยังไงบ้างนะครับแต่จริงๆก็คือทางผู้ผลิตนะครับ ถุงมือยางกับถุงยางอนามัยเนี่ย ถือว่าเป็นผู้ที่ใช้น้ำยางรายใหญ่ของประเทศอยู่แล้วเพราะว่า ปีหนึ่งใช้ประมาณ 65,000 กว่าตัน แล้วก็ส่งออกไปขายทั่วโลก เรื่องของถุงมือยาง กับถุงยางอนามัยก็ส่งไปขาย ทุกทวีป บ้านเรา ผลิตสินค้าเหล่านี้ส่งออก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะขายในประเทศอยู่ไม่มากเท่าไหร่ครับ
ทั้งนี้การผลิตถุงยางอนามัยมีความต้องการวัตถุดิบที่เป็นน้ำยางพารา ซึ่งผ่านการปรับปรุงคุณภาพแล้ว โดยจะมีบริษัทซัพพลายเออร์ซึ่งเป็นผู้รับซื้อจากเกษตรกร เพื่อนำมาผ่านกรรมวิธีในการปรับปรุงคุณภาพน้ำยาง ให้มีความเข้มข้น ให้มีมาตรฐานตามที่โรงงานต้องการ ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทซัพพลายเออร์อยู่แล้วทั้งหมดนับเป็นสัญญาณที่ดีในการส่งเสริมเกษตรกรชาวสวนยางพาราให้มีรายได้ต่อเนื่องค่ะ ธีระพงศ์ จำนงพันธ์ถ่ายภาพ เทพินไคล้วานิชทีมข่าวสังคม รายงาน